สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทย วันนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สำหรับคาบเช้าในวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเขียนย่อความ เราไปดูกันเลยค่ะว่าทำไมเราถึงต้องเขียนย่อความ การเขียนย่อความมีความสำคัญ และมีหลักการเขียนย่อความที่ดีอย่างไรกันบ้าง การเขียนย่อความคือการเก็บใจความสำคัญของเรื่องมาเรียบเรียงใหม่ให้สั้นกว่าเดิม แต่มีใจความสำคัญครบถ้วนสมบูรณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เมื่อไหร่ โดยใช้ภาษาของตนเอง การใช้ภาษาของตนเอง ก็คือการที่เราต้องเรียบเรียงข้อความนั้นใหม่ให้สั้นกว่าเดิม แต่ใจความสำคัญยังคงอยู่ครบนั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูจุดประสงค์ที่สำคัญของการย่อความกันนะคะ ข้อหนึ่ง เพื่อรู้จักจับใจความสำคัญของเรื่อง ว่าเรื่องที่ฟังหรืออ่าน ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร เมื่อไร สอง เพื่อนำใจความสำคัญไปถ่ายทอดให้ผู้อื่น หรือนำไปใช้ประโยชน์ในโอกาสต่างๆนะคะ โดยที่เราถ่ายทอดโดยการที่สั้นกระชับ แล้วก็ใจความสำคัญของเรื่องยังอยู่ครบนั่นเองนะคะมาต่อกันที่การย่อความมีส่วนประกอบสำคัญสองส่วนนะคะ หนึ่ง ส่วนที่เป็นคำนำ ใช้เขียนนำ เป็นย่อหน้าแรก จุดมุ่งหมายให้ทราบรายละเอียดว่าย่อหน้านี้ประกอบด้วยส่วนสำคัญ สอง ส่วนที่เป็นใจความสำคัญของเรื่อง คือส่วนที่เป็นข้อความที่เรียบเรียงแล้ว เขียนติดต่อกันเป็นย่อหน้าเดียวกัน หลักในการย่อความ หนึ่ง เขียนคำนำตามประเภทของเรื่อง หมายความว่ามันจะมีหลากหลายประเภท เช่น การเขียนย่อบทความ การเขียนย่อนิทาน การเขียนย่อข่าว ก็จะมีการเขียน คำนำแตกต่างกันออกไปนะคะ ครูมี อยู่สไลด์ด้านหลัง สอง อ่านเรื่องทั้งหมดอย่างน้อยให้ละเอียด สองถึงสาม เที่ยว เพื่อให้เข้าใจเนื้อเรื่องทั้งหมด สาม ทำความเข้าใจศัพท์ สำนวนโวหารของเรื่อง สี่ ถ้าเรื่องเป็นร้อยกรอง ต้องถอดเป็นคำประพันธ์ร้อยแก้วก่อนจึงจะย่อ ห้า สังเกตใจความสำคัญแล้วแยกออกมาเป็นตอนๆ หก สรรพนามบุรุษที่หนึ่งและสองต้องเปลี่ยนเป็น สรรพนามบุรุษที่สาม หรือเอ่ยชื่อ เจ็ด ถ้าคำเดิมเป็นคำราชาศัพท์ให้คงไว้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ แปด ข้อความที่เป็นคำพูดในเครื่องหมายอัญประกาศ ต้องเขียนใหม่เรียกว่า เปลี่ยนเลขในเป็นเลขนอก เก้า เรื่องที่ย่อ ถ้าไม่มีชื่อเรื่อง ผู้ย่อจะต้องตั้งชื่อเรื่องเองให้สอดคล้องกับเรื่องที่ย่อ เรามาดูกันค่ะ การเขียนคำนำในการย่อความแต่ละประเภท มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ การเขียนคำนำในการย่อความ หนึ่ง การย่อความ บทความ สารคดี นิทาน เรื่องสั้น ข่าว และอื่นๆ ให้บอกประเภทของชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง ที่มาของเรื่อง อย่างเช่นนะคะ นิทานเรื่อง ของ จาก ความว่า ในการย่อความนะคะ จะขาดคำว่า ความว่าไม่ได้นะคะ จะต้องมีคำว่า ความว่าอยู่ด้วยเสมอค่ะ คุณจะยกตัวอย่าง ให้ฟังอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น บทความเรื่องกินอย่างไรให้เป็นสุข ของนายแพทย์อาจองค์ณชุมสาย จากหนังสือชีวจิตหน้า ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง สอง การย่อความประกาศ แจ้งความ แถลงการณ์ ให้บอกประเภท ชื่อเรื่อง ชื่อผู้ประกาศ วันเดือนปีที่ประกาศ ดังตัวอย่างนะคะ ประกาศเรื่อง ของ จาก ความว่า ย้ำนะคะว่าการย่อความจะขาดคำว่า ความว่าไม่ได้ จะต้องมีคำว่า ความว่า ในคำนำเสมอ สาม การย่อจดหมาย ให้บอกประเภท ชื่อผู้เขียน ชื่อผู้รับ วันเดือนปีที่เขียน สี่ การย่อโอวาท คำปราศรัย สุนทรพจน์ ให้บอกประเภท ชื่อผู้พูด ชื่อผู้ฟัง โอกาสที่พูด สถานที่ วันเดือนปีที่เขียน ดังตัวอย่างนะคะ ห้า การย่อบทร้อยกรองให้บอกประเภท ชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง ที่มาของเรื่อง ดังตัวอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ของการย่อความนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของการย่อความ ข้อหนึ่งนะคะ ช่วยให้การอ่านการฟังได้ผลดียิ่งขึ้น ช่วยให้เข้าใจและจดจำข้อความสำคัญที่ได้อ่านหรือฟังได้สะดวกรวดเร็ว สอง ช่วยในการจดบันทึก เมื่อได้ฟังหรือศึกษาวิชาใดก็ตาม รู้จักจดข้อความสำคัญลงสมุด จะได้ทันเวลานะคะ ไม่ต้องจดทั้งหมด จดเฉพาะหัวข้อสำคัญสำคัญ สาม ช่วยในการตอบแบบฝึกหัดหรือข้อสอบ กล่าวคือผู้ตอบจะต้องย่อความรู้ทั้งหมดที่มีอยู่ในรูปข้อเขียนสั้นๆ แต่ได้ใจความครบถ้วน สี่ ช่วยเตือนความทรงจำ โดยการอ่านหนังสือ และทำย่อหน้าเป็นตอนๆ หรือเป็นระยะระยะ ควรทำติดต่อกันบ่อยๆ ช่วยให้ไม่ต้องอ่านหนังสือใหม่ทั้งเล่ม สรุป การย่อความนะคะ ก็คือการย่อ เรื่อง ที่ยาวๆให้สั้นกระชับลง ในสำนวนภาษาของตัวเราเอง และที่สำคัญ ก็จะต้องมีการเปลี่ยนบุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองให้กลายเป็นบุรุษที่สามและถ้าเกิดเป็นคำราชาศัพท์ จะต้องคงไว้เหมือนเดิมห้ามมีการเปลี่ยนแปลง การย่อ ก็คือการย่อให้สั้นกระชับ แต่ เนื้อหาใจความสำคัญของเรื่องยังอยู่ครบ ยังรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ อย่างไรนะคะ จุดประสงค์ของการย่อความก็คือการที่จะทำให้เรื่อง สั้นกระชับประหยัดเวลา มากขึ้นนะคะแล้วก็ ทำให้เรา ฝึกในการจด สิ่งที่ สำคัญสำคัญ ไม่จำเป็นจะต้องจด ทุกคำพูดแต่ให้จดออกมา ให้จดสิ่งที่สำคัญสำคัญออกมา และสามารถนำมา ต่อยอดโดยการ บอกเล่าให้คนอื่นเข้าใจ เนื้อหาแบบสรุป ได้นะคะโดยที่ไม่เยินเยอะ การย่อความมีอยู่สองส่วนหลักๆนะคะก็คือส่วนของคำนำและเนื้อเรื่องที่จะย่อ ส่วนของคำนำ ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะว่าเราจะย่อ อะไรอย่างเช่นถ้าเราย่อบทความ ย่อนิทานย่อ ข่าว คำนำก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะคะแต่ถ้าเราย่อประกาศหรือแถลงการคำนำก็จะแตกต่างออกไป แต่ การย่อความจะมีคำคำหนึ่งที่มีความสำคัญนะคะคือคำว่า ความว่านะคะก่อนที่จะ ย่อเนื้อเรื่อง คำว่าความว่า จะอยู่ต่อท้าย ในส่วนของคำนำเสมอค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ในส่วนของการย่อความ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับ การบ้าน ในคาบนี้นะคะคุณครูมีใบความรู้ให้สองใบนะคะ ให้นักเรียน ลอกตามใบงานนั้นลงในสมุดนะคะ ใบที่สองลอกแค่ ในส่วนของหลักการที่ เกี่ยวกับการย่อความ ถ้าคุณครูจำไม่ผิดจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณเจ็ดข้อนะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือ ให้นักเรียน ลอกใบความรู้ ที่ครูให้ ใส่ลงสมุดนะคะคาบแรกส่วนคาบสอง คือคาบบ่ายตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงบ่าย สองโมง จะ ให้ ย่อ เรื่อง ประชาธิปไตยใบกลางซึ่งมีอยู่ในทักษะนะคะ หน้าสามสิบ สักครู่นะคะหน้าสามสิบ หน้าสามสิบสี่นะคะ ค่ะวันนี้คุณครูก็ ขอ สรุปแล้วก็สั่งการบ้านไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องการย่อความสวัสดีค่ะ